กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนูคากิผัดพริกแกงนะฮะใส่มะเขือนะครับผมทำยังไงไปดูในคลิปได้เลยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะ กุดบายเย้ กดขี่กดสิ
หลังจากพี่ๆกดติดตามแล้วนะฮะขั้นตอนแรกก็ต้องใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ จะน้ำมันพืชหรือน้ำมันไหนก็ได้นะฮะ พริกแกงเผ็ดนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ทริคนั่นก็คือกะปินะฮะกะปิปลายช้อนนะครับผมสูตรไหนใครทำยังไงไม่รู้นะฮะ แต่สูตรของคุณหวานใจต้องใส่นะครับผมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ดูคลุกคลิกเลยแบบนี้เลยนะฮะ ดู เราจะค่อยๆผัดไปนะครับผมยีพริกแกงให้ทั่วเลยนะครับพวกกระปงกะปิเราก็ต้อง นะผัดให้มันละลายให้ครบให้หมดนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห เดือดปุดปัดปุดปัดเลยนะฮะ กระทะยุคพระเจ้าเหานะครับผม ตีนหมูหรือคากินะครับประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับพี่ๆ ผมเลาะเอากระดูกออกหมดแล้วนะครับแล้วก็ต้มเปื่อย มาแล้วนะครับ ต้มเปื่อยสักมาน่าจะประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย มันจะได้กรึบกรึดกรึดแบบไม่มีกระดูกนะฮะ กินแล้วมันสบายใจ นะครับผม โอเคเห็นไหมเนี่ย ดู เวลาเคี้ยวเข้าไปนี่มันจะกรึดกรึดเลยนะ เพิ่มน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับพี่ๆ เนี่ย มันจะเหนียวหน่อยนะครับถ้าพี่ๆไม่เอาไปเคี่ยวก่อนนะครับไม่ได้เอาไปต้มก่อนนะมะเขือเปราะนะคะ หั่นตามชอบประมาณ 3-4 หน่วยนะครับผม จะหั่นแบบคุณแม่ผมนี่ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่น้ำกันอีกทีนะฮะ เดี๋ยวกลัวว่ามะเขือเทศไอ้มะไอ้อะไรนะมะเขือเปราะของเราก็จะไม่สุกนะครับผม ก็เลยใส่น้ำไปเนี่ย คลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้นะครับ กระทะมันไม่ดังโซ่โซ่โซ่เลยนะฮะ แต่ร้อนนะครับผมไม่ใช่ไม่ร้อนนะร้อนนะ กระทะเหล็กนะฮะแต่เป็นเหล็กหนาเลยเนี่ย ผงชูใจนะฮะ ตามชอบได้เลยนะฮะผงชูใจ ผงปรุงรสนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับพี่ๆน้ำตาลทรายก็ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับผม ใบโหระพาใบมะกรูดฉีกนะครับแล้วก็พริกแดงหั่นแฉลบสักเม็ด2เม็ดก็ได้นะครับผม น้ำมันหอยนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ มันจะทำให้นัวแหละน้ำมันหอยในนัวเลยแหละ หลังจากนี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับนี่ดู มีการแบบภาพมุมบน <laughs> นี่ดู ใครที่ชอบน้ำฉ่ำๆหน่อยก็สามารถใส่น้ำเพิ่มได้เลยนะครับ แต่ผมเอาประมาณนี้แหละ เรียบร้อยก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนู คากิผัดพริกแกงนะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะก็รับกระผม แนะนำเมียงูเข้ามาได้เลยลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ